เรามาท่องตารางธาตุด้วยกัน มีด้วยกันทั้งหมดแปดหมู่ หมู่ที่ 1 Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม มาต่อหมู่ที่ 2 Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra นั่นคือเรเดียมนั่นไง เราทุกคนจงจำให้ดี
ต่อไปคือหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 3 โบรอนตัว B Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม Nh ไนโตรเนียม ต่อมาตัว C ตัว C นี่คือคาร์บอนนั่นไง Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ดีบุก Pb ตะกั่ว Fl ฟลูออเรียม แล้วก็หมู่ 5
N ไนโตรเจนและฟอสฟอรัส As สหนู Sb คือพลวง Bi บิสมัท Mc มอสโกเวียม ต่อไปหมู่ 6 O ออกซิเจน S กำมะถัน Se ซีลีเนียม Te เทลลูเรียม Po พอโลเวียม Lv ลิเวอร์มอเรียม ต่อมาหมู่ที่ 7 F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน At แอสทาทีน Ts เทนเนสซีน
หมู่สุดท้ายนั่นคือหมู่ 8 He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปทอน Xe ซีนอน Rn เรดอน Og โอกาเนซอน ทั้งหมดนี้ตารางธาตุแปดหมู่ เราทุกคนจงจำให้ดี